นี่ก็แม่กำลังหว่านผักเนาะครับ นี่หว่านผักคะน้า กะผักกวางตุ้งเนาะ อันนี้ก็หว่านเม็ดเสร็จแล้วก็เอา ฟางหญ้าเฟียงหญ้านี่แหละครับนี่ เอามาปก ปกให้เขาชุ่มๆ เนาะ เขาจะได้งอกออกมางามๆ ครับเนี่ย ก็นี่แหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามแบบวิถีบ้านๆ พืชผักสวนครัว เวลาหิว เวลาอยาก อยากทำอยู่ทำกินก็มาหาเก็บเอาง่ายๆ นี่ครับนี่ อยู่ข้างบ้านนี่ครับ ผักสวนครัว รั้วข้างบ้านเนาะครับ มาหาเก็บเอาหัวตะไคร้จักหน่อย หัวตะไคร้ก็อยู่นี่แหละ ข้างสวนผักข้างบ้านนี่ ดึงออกมาเลยครับนี่ หัวกำลังพอดีพอดี บ่ต้องเอาหัวใหญ่หลายครับ นี่มาหาเก็บเอาใบมะกรูดไปนำ ใบมะกรูด ใบแก่ๆ จักกำมือหนึ่งนี่ครับ นี่ก็ใบโหระพา เก็บเอาแต่ยอดงามๆ นี่ แค่เด็ดแค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วครับ ใบโหระพานี่เนาะ นี่ฝนตกมาใส่แน่นี่ ยอดออกงามดีอยู่ครับนี่ นี่ก็มาตั้งหม้อเตาแก๊สเนาะ เปิดไฟแรงๆ น้ำจะได้เดือดเร็วๆ นี่ ใส่เกลือลงไปจักหน่อย เกลือสินเธาว์ กับหัวตะไคร้ครับ ใบมะกรูด นี่ใส่ลงไป ดับคาวเนาะ น้ำในหม้อก็เดือดพอดี มาใส่ตามไปด้วยนี่ครับ ชิ้นหน้าอกไก่นี่ก็ ที่ตับไก่ กึ๋นไก่ครับนี่ ใส่ลงไปเลย ไก่นี่ก็ไก่พันธุ์เนาะครับผม นี่ เอาใส่ลงไปต้มพอให้เนื้อให้ชิ้นเขาสุกๆ พอดี พอเฮิมๆ ก็พอแล้วครับ ถ้าสุกหลายเกินไป ชิ้นเนื้อชิ้นดอนไก่นี่เขาจะแข็งเกินไปเนาะ ผักที่จะมาทำอยู่ทำกินยามเย็นมื้อนี้ก็จะมีนี่ครับ ผักบุ้ง หน่วยมะระครับ มะระใหญ่เนาะครับ นี่ อันนี้ก็ใบโหระพา ไปเก็บสดๆ มาจากสวนเนาะ เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เมนูง่ายๆ ตามชอบ ตามอยาก ตามหิวเนาะครับนี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆ ตามแบบบ้านๆ ของเฮาครับ นะ ส่ำนี้ชิ้นไก่ก็สุกพอดี ปิดไฟ ตักใส่ชาม โอ้โห ดูนะ ร้อนๆ กำลังสุกๆ พอดี บ่สุกเกินไปเนาะ ถ้าว่าสุกเกินไปนี่ เนื้อเขาจะแข็ง ชิ้นเขาจะแข็งเกินไป นี่แหละครับ นี่ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ นะ จะได้เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ นี่ก็ชิ้นหน้าอกไก่ กึ๋นไก่ ตับไก่เนาะครับ นี่เอามาฉีกชิ้นหน้าอกไก่เป็นชิ้นเรียบร้อย พอดีปากพอดีคำ นี่ก็จะมีผักหน่วยมะระ กับใบโหระพา กับพริกดิบขั่วเนาะ นี่เครื่องปรุงก็ตามใจชอบเนาะ นี่ก็น้ำส้ม นี่ก็น้ำปลา เหลือน้ำตาลทราย เอามาใส่ตามความชอบ ก่อนอื่นมาเอาเส้นหมี่ก่อนครับ นี่ เส้นหมี่ก็ลวกสุกเสร็จเรียบร้อย กำลังพอดีพอดี โอ้โห นู่นนะครับ เส้นยาวใหญ่เลยครับ เอามาเลย มาชิมมากินออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกันครับ จะแซ่บนัวขนาดไหน แนวอยู่แนวกินมื้อนี้เนาะ ก็จะมาใส่นี่ครับ ผักบุ้งลวกเสร็จเรียบร้อย ใส่โรยลงไปเลย ตามด้วยชิ้นหน้าอกไก่ ตามแซ่บตามมักเนาะ ตามชอบตามอยาก นี่ มื้อนี้ก็มาทำอยู่ทำกินง่ายๆ แบบบ้านๆ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ นี่ ตามหิวตามอยาก เวลากลับบ้านมายามค่ำเมื่อยๆ เนาะ นี่ ตับไก่ นี่ก็กึ๋นไก่นิดหน่อย โอ้โห น่าอยู่น่ากินตามหิวตามอยาก มาใส่ตามไปด้วยนี่ครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว กำลังร้อนๆ พอดีเลยครับ เทลงไปเลย นัวๆ มาครับผม มาชิมรสชาติ ว่าจะนัวๆ พอดีหรือยัง นี่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะ นัวๆ ใช้ได้ นี่ครับผม ก็มาทำกินตามอยากตามหิวเนาะ ชอบผักเยอะๆ นี่ ใส่มะระลงไป พริกดิบคั่ว เพิ่มรสชาติความเผ็ด นี่ใส่ลงไปเลย มีขวัญบ่ได้เด็ดออกเนาะ เวลากินจะได้หยิบขวัญมาใส่ปากเคี้ยวๆ กรุบๆ กรับๆ โอ้ย แจ่มๆ นัวๆ ครับ ใบโหระพา โรยลงไปเพิ่มความหอมครับ นี่ปรุงรสชาติตามใจชอบ ชอบเปรี้ยว น้ำส้มสายชูเติมลงไป ความเค็ม ใส่น้ำปลาลงไป แช่ด้วยพริกเม็ดครับ พริกเม็ดสุก นี่ไม่ถึงใจ ตามความชอบ เติมพริกผงลงไป พริกผงเผ็ดๆ จัดจ้าน ความหวานด้วยน้ำตาลทราย โรยด้วยพริกไทยป่น มาเด้อครับ มากินแซ่บๆ นำกัน แนวอยู่แนวกินบ้านๆ มื้อนี้ครับ กินตามหิวตามอยาก จะได้มีเรี่ยวมีแรง ตื่นมื้ออื่นมีแรงเฮ็ดงานนำกัน สู้ๆ ต่อไปด้วยกันนะครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ กินอยู่ง่ายๆ ปรุงรสชาติตามใจชอบครับผม